หนึ่งในประเด็นนะครับที่เรียกว่าตำรวจนะ top form อีกแล้วก็คือของกลางเป็นเรือน้ำมันนะครับที่ตรวจยึดออกมาได้3ลำอยู่ดีหายไปเลยนะ ในนั้นมีน้ำมัน 300,000 ลิตรคือเยอะมากคือหายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบนะครับ โดยหลังจากเรือหายเนี่ยเขาก็มีการเด้งตำรวจ ไปเลย4ตำรวจ ข้อหาบกพร่องต่อหน้าที่นะ แล้วก็เตรียมออกหมายจับลูกเรืออีก3ลำนะทั้งหมด18คนเอาของกลางหลบหนีออกไป ตายอายขายขี้หน้าคุณนะ ตอนนี้นะผู้ต้องหาเอาเรื่องผู้ต้องหาก่อนประสานมอบตัวแล้วหลังจากที่หลบหนีไปที่น่านน้ำสากล และก็จะเข้าไปยังเขตประเทศมาเลเซียครับขณะนี้ตำรวจน้ำเนี่ยได้ประกบไว้เรียบร้อยแล้วคุมเรือทั้ง3ลำได้แล้วจับได้แล้วนะฮะโดยคาดว่าน่าจะ ถึงท่าเทียบเรือสงขลา วันที่17เดี๋ยวตำรวจเขาจะมีการแถลงเนาะถึงรายละเอียดต่างๆแต่อย่างที่บอกครับนี่มันคือการล้วงคองูเห่า ล้วงเลยเหมือนกับตบหน้าตำรวจนะอับอาย